คุณพรชัยวชิระวุฒิธรรม คุณโรจยาเอี่ยมสำอาง คุณวิไลพรเจริญกิจมงคล คุณกาญจนาการ ลำดับต่อไปคุณดิเรกฉัตรวิมลกุลค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ ลำดับที่สอง ประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ร้อยนะ
มีคนแล้วค่ะ นายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งห้าท่านของโครงการบ่ายสองนะคะ จะปิดทองลูกนิมิตลูกเอกในอุโบสถ และจะปิดทองลูกนิมิตลูกอื่นๆรอบอุโบสถนะคะ และจะ
เอาน้ำมาล้างมือให้พระเดชพระคุณหน่อยกฎหมายที่ยากประสูตินะเนี่ย รู้ไหม
รู้ค่ะ
ว่าเนี่ย
รู้จ้ะ พระธรรมคุณธร เจ้าคณะภาค 14 หรือบริเวณด้านหน้า พระอุโบสถนะครับ
ของวัดเกตุมดีศรีวราราม
ก็ได้
สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้ว
โดยท่านประธานในพิธี คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในเกตุมบดีศรีวรารามแล้ว วันนี้เป็นวันแรกของงานเรียกว่าตรงกับวันขึ้นปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ขอบคุณน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนวัดเกตุมบดีขอบคุณ กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่บดีศรีวราราม นะครับพร้อมด้วยคุณหญิงนะครับท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบารมีแห่งองค์พระบรมธาตุเกตุมบดีที่ศักดิ์สิทธิ์บารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าหน้าที่แล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญมาบูชามาถึงแล้วก็มาเป็นเจ้าภาพจับจองเป็นเจ้าของนะท่านจะแลเห็นว่ามี หลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลอง วันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านศาสนพิธีนะครับท่านได้บูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณด้านหน้าเชิญนะครับที่กองอำนวยการนี้นะครับเรียกว่ามาทำบุญแล้วนำไปส่งด่วน จบข่าวฉบับนมัสการหลวงพ่อพระพุทธชินราชบ้างนะ ซึ่งหน้าไม่สามารถที่จะบอกกันได้ นะ ก็จึงได้ทำการหลอก
อนุโมทนา สำหรับ ท่านที่มีจิตศรัทธา
นะเพลินพรมแดนนะครับนักร้องขวัญใจของ
เดือนที่แล้ว จนกระทั่งมาถึงวันนี้
แผ่นละ50 บาทเทปตลับละ50 บาท
เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆ
วัดเกตุมบดีศรีวรารามกันแล้ว รอบบริเวณงาน มีตักบาตรข้าวสารพระ นะครับ
นี่เป็นม้วนหนึ่งเท่านั้นนะครับม้วนที่หนึ่งท่านฟังแล้วจะรู้เรื่องทุกอย่าง บอกโดยละเอียดซึ่งผมศึกษาพุทธประวัติมาจากนักร้องหรือนักแต่งคนอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์บ้างจะอยู่ในเทปม้วนนี้ครับแต่ว่าม้วนเดียวยังไม่จบเท่านั้นเองนะฮะ
ว่าเหมือนกันนะ พระป่าบูชาพระอริยสงฆ์ตองละ10 บาทอะไรเนี่ย
กว่าจะถึ
จะเห็นว่า ชาติก่อนหรือปัจจุบันนั้น เหมือนกับแจกนะครับเหมือนกับแจกให้กับท่านสาธุชน
หมดโรคหมดภัยหมดข้อเสนียดจังไรวิบัติชัยเย ขอเรียนเชิญญาติโยมมาใส่ สิ่งที่ดีๆนี้ก็ได้เป็นการจากใจเรา